ปั๊มเพนสิลูกปั๊มเพนสิผมขัด เป้งเรียบร้อยครับโอ้โหภูเขาจริงๆจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งลูกกูลูกลูกลูกกูลูกเอามันลูกความภาคภูมิใจของตระกูล ความภาคภูมิใจของตระกูลไอ้ เง่งรถขโมยรถถีบ ไม่ไหวไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกโอ้ย
จ่าไม่ไปดูว่าตีกันเหรอ
อ๋อเพิ่งมาครับ
เอาพี่สกอตไปเนี่ย
เหงาจริง
ใช่มันไม่ค่อยมีคนเลย
เหงาไม่มีรถขับ
สวัสดีพี่
เลี้ยงชาย โอ้นะ10 ดวงครับปอน
สกอต
ปล้นธนาคารเหรอไปปล้นคนเดียวนะ ชอบบีชีที่ผ่านชอบเกินนางขอตึง เราเฮ้ยไม่เอานะ ขอร้องขอร้องขอร้องไม่เอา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 นะ ใจเย็น ใจเย็นครับขอบคุณ100 ดวงครับนนทกรขอบคุณครับใจเย็นใจเย็นเออ ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับ แต่อย่ายอม เพราะฉะนั้นแล้วโทรหาคอนเนอร์ อุ้มอยู่วะไอสัตว์ โทรหาเบเบ้เดี๋ยว เบเบ้
ตำรวจบอกอายุเยอะมากเลย
แต่ว่างานดำแล้วก็ฟรี
แต่ใช่นะเห็นสกอตบอก
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ได้ข่าวว่ามีการอุ้มกันเหรอ
ฮัลโหล ใช่ครับกระทบกระทั่ง
อุ้มอยู่เปล่าอ่ะ
หนูไม่ได้อุ้มอะแต่ว่าในแก๊งกับฝั่งนู้นน่าจะอุ้มอยู่
หมายถึงล่างอยู่ใช่ไหมเปล่าพี่จะไปขาย่ยา
ใช เหรอเอาเลย
ครับ
โอเคครับ
ไม่ได้อะไรนะ แต่ผมจะรวย เดี๋ยวเขาตีค่อยตามไปดูคนดูขายยาก่อน วิ่งขายยาได้ด้วยจกปูนได้ปะนี่ เรียบร้อยบินติดปีกเหรอ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย แหมขวัญอ่อนซะด้วย งานนี้รวย รวยไม่รู้เรื่องรู้ราวผมพูดแค่นี้แหละ ไอสัตว์มึงอยู่ทำเหี้ยอะไรตรงนี้ล่ะ บั๊กก็ไม่บอก ไอเวน เคสอุ้มตำรวจต้องเยอะมันไม่เกี่ยวกับตำรวจอะดิบ้านเราอะมันอยู่ที่หมอดิ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ตำรวจมาไล่ผมก็ airdrop สอนอเลยอะผมพูดแค่นี้แหละ ม้าไปไหนอะไปไหนก็ไม่บอกด้วยนะ โกรธนะเนี่ยอย่างนี้โกรธนะเนี่ยโกรธนะโกรธนะเนี่ย โกรธนะโกรธนะครับ เอาเวลาสัตว์ BC หรอ BC หรอมาดิ BC หรอ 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 อ๋อเขาตีกันไอสัตว์เดี๋ยวโดนดราม่า เดี๋ยวโดนอีกไปหาไปช่วยอีก ตามไปดู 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 หน่วยข่าวกอง เอาละครับจังหวะนี้ครับบีซีเลียนครับมีการยิงกันเกิดขึ้นครับ ใครคือกากินังใครคือ BC ครับเนี่ยจำไม่ได้แล้วอ๋อ GTB คือ GTB เป็นกากินังครับผม แล้ว BC ขับฟูเรียไล่ตูดมาครับผมแล้วต่อคอนเนอร์ขับ GTB 3หลุดออกกูไป ยังไงตรงนี้ปัจจัยเอกตรงนี้ครับ เอาไงดีครับ BC ไป ชนหรือเปล่ายิงปืนครับมีปืนยิงกันเกิดขึ้นครับกากินังบอกรวยไม่สนครับรวย แล้ว BC เอาพรมแดงไล่ด้วยจังหวะนี้โหผมว่าหนียากมากฮะ เอาแล้วครับแล้วชาวบ้านอย่างเราครับเอาชนกันเองหรือเปล่ายังไง ยังไง ตามดูห่างครับเหมือนรถจะพังครับเหมือนมีรถจะพัง ความเร็วตกหรือเปล่าครับ เอาแล้วโค้งโค้งโอ้โหซัดกันเองอีกแล้วครับไม่สื่อสารกันหรือเปล่า ยังไงครับแล้วกากินังลงครับกากินังลง เอาแล้ว BC จะเสี่ยงไหม เอายิง
ล้ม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 
จะลงเหรอ
เอาแล้วจะลงหรอ ลงแล้วครับจังหวะนี้ BC ไอนา
ไอ้นาระวังเดิน
ไอนาไอนาลงแล้วครับผมยังไง ยิงล้มโอ้ยลูกกูแม่นจัด เอาแล้วครับจังหวะนี้ไม้พู เรียบร้อยขโมยรถงับรถหลุด ไปแล้ว โอ้โหตี โอ้โหล้มเอาแล้วลูกกูสู้ๆลูกชายสู้ๆไม่มีอะไรไม่ไหวขึ้นรถป้า
รถไปหมด
เอาแล้วครับเหลือยังไง
ไอ้ล้มล้มล้ม
ยังไงปาก
ตีตีไปตีไปตีไป
ปากปาก ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้กากินังตีกันเองหนึ่งทีโอ้โหคอนเนอร์ ยังไงภูเขาเต็มหัวครับโอ้โหลูกกูลูกกู
เอาเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ไปแล้วครับจังหวะนี้เอารถป้าไหมลูกเอารถป้าไหมลูก
ปั๊มปั๊มปั๊มพี่ปั๊มปั๊มไป
ใจเย็นเว้ย
เป้งหัวเพื่อนอุ้ยหลบทันยังไงครับ
ไป ขึ้นน้องสู่สายกู
ไอแดงรู้ครับไอแดงรู้ไอแดงเห็น
แป๊บนึงขอปั๊มยาก่อนภู
ลูกผมลูกผมครับ
เล่นไป
ลูกผมครับ ปั๊มเพนสิลูกปั๊มเพนสิผมขัด เป้งเรียบร้อยครับโอ้โหภูเขาจริงๆจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งลูกกูลูกลูกลูกกูลูกเอามันลูกความภาคภูมิใจของตระกูล ความภาคภูมิใจของตระกูลไป เง่ง เง่งเรียบร้อยยังไง ยังไงไม่ปั๊มลูกกูตายไหมเนี่ยขึ้นเนินลูกขึ้นเนินขึ้นเนิน เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ย ไอ้เหี้ยของจริงแม่งอุ้ย เง่ง อุ้ยไม่ขี้ เพนกูหมดเพนลูกกูหมดไหมเฮ้ยบูทลม ยังไงยังไงจังหวะนี้ พยายามจะเล่นเนินใส่ไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครมาเติมกากินังโนหนึ่ง ยังไงครับกากินังมาเติมอีกหนึ่ง เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ล็อกรถหรือเปล่าอย่าลืมล็อกรถนะโดนรถขโมยรถถีบ ไม่ไหวไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกโอ้ย แม่ ช็อตนี้ต้องขอปรบมือให้กับลูกชาย เฮ้ สุดยอดมากลูก พ่ออยู่ข้างสนามมาลูก ขอบคุณครับเดือนที่2ครับทาโก้ขอบคุณครับ
อาวุธแล้วออก
เดี๋ยวอาวุธเดี๋ยวอาวุธ ปล่อยศพสิปล่อยศพดิภูเขาอย่าดื้อ
ให้ขับตาม
อย่าดื้อปล่อยศพ โอ้โถเอ้ย ทำดีมาตลอดเรียบร้อยโดนจับ โถลูกกู อันนี้ใครอ่ะ
เอเดนพี่เอเดนเอเดน
ไอเดนมึงบอกแก๊งมึงด้วยเวลาตำรวจถึงจุดแล้วอ่ะ ถ้ามันน้อยแบบเนี้ย
ใช่ใช่
อย่าอุ้มแล้วเก็บอาวุธมึงไม่ทันลูกซองหรอก
ได้ได้ได้
หมอตามอยู่ใช่ไหมหมอ
ลูกกูคันไหนอะลูกกูอยู่คันไหนอะ
ครับผมกำลังจะออกครับ
ฟ้าภูมิใจตัวลูกจริง
ไอแดงซ่อมรถคันนี้หน่อยไม่มีกล่อง
มึงก็ไม่ปล่อยศพเนาะตำรวจเขาก็มาแล้ว
ก็ผม
ดื้อจริง
ไปสุดเลยดิ
ดูจีหมอดูจีหมอดูจีหมอ
ไอตีรอรับเพื่อนเดี๋ยวรอรับเพื่อน
นี่ไปฟ้าไปแล้ว
เมื่อกี้ผมไม่น่าชุบเลยป๋า
ไม่เป็นไรสวยแล้ว ขึ้นรถสิไอสัตว์จะไปขายยาเร็วๆผมเอารถ BC ไปขายยาได้เปล่าวะ
เจ้าเพื่อนเราอยู่ไหนวะ
นี่เรา เมื่อกี้เราได้ตีกับเขาปะเขาไปไหนกันหมดแล้วอะ
ตีเรา ตี
เฮ้ย
ไม่รู้คือเขาโดนตำรวจอุ้มไปแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่สกอต
นี่เพื่อนเราวันเนี้ย
มึงไม่
เออ
เห็น GTB 3 หรอ
ไหนบัว ไหนอะพี่
ไอ้ภูตำรวจหิ้วไอ้ภูตำรวจหิ้ว
มึงไม่เอาไปใช้อ่ะเฮียรถมันแดงอ่ะ
อ๋อไหนคันไหน
มันไม่มีที่งัดเลยดิพี่
งัดเฮียอะไรมันต้องงัดหรอมันล็อกหรอ
เอาพวกมันอยู่ไหนอะ
มันล็อกพี่มันล็อกผมแดงอะ
ไม่เอากูเอานะกูขอยืมได้เปล่า กูอยากได้อ่ะ กูอยากขับรถมันแรงด้วยอ่ะ ได้ปะวะผมไปเอาไปขายยาได้ปะวะ